อยากถูกเลขถูกเบอร์อยากถูกหวยด้วยเบอร์ อยู่ที่บุญวาสนาอยู่ที่ผลสินทานของแต่ละบุคคล เราจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันผู้นี้แม่ครู่ว่าเนาะ
ครับ
ที่รถมาผู้เดียวฝนกระตกต้นไม้ไงกระลมทับทาง
ค่ะปู่
แม่ครู่ถอยรถบ่ได้พ่อก็ยืนเบิ่งเนาะ คือถอยยากแค่ว่าฉันรถบ่มีแอร์ แม่ครู่กดกระจกลงพ่อก็เลยโบกมือ ถอย แม่ครู่ไปให้ตีนพ่อ ตายเลยขี่รถบ่คิดชีวิตเลย แต่ขี่ย่านพ่อให้ยังขี่ไปนับกันตลอด โอ้แค่ไปโบกรถหายคือไปเตือนมึงดูเรื่อง ผีหลอกกู ผีหลอกกูว่าใช่เรื่องจะพูดมากพอได้บ่เห็นให้เห็นตาเกลือ แม่ครู่ใครต้องบ่ได้ผูกแขนเอา
ไปขายอยู่กลางวัดเขาเจ้าก็ไปขายปู
โอ้ยทุกข์ทรมานนะเนาะ
อะไรที่
เออ
ครับ พี่หลอกเฮาอยู่ตรงนี้ล่ะครับว่าจะไปขี่รถ
จักผีหยังแต่กูตาขี้แล้วเจ้าของยังบ่ แต่พ่อน่ะนะไปโบกเขาแค่สิบอกความจริงมื้อนี้นะ มันต้องรู้จักความจริงมันบ่มีผีตัวอื่นดอก เออคือถอยยากถอยช้าพอเว้ยตรงไม้ไงกระร่วมขวางทางเฮ็ดได้เองอยู่ไปบ่ได้ฝนกระตกข้ามลืม
ครับปู
ถอยโงกหน้าโงกหลังพ่อขาถอยถอยบ่ตามดอกเพราะว่า ไปเลี้ยวให้ตีนเพราะว่า ผีหลอกกูว่าค่ะ ขี้ยังบ่คิดชีวิตเรื่องไปแล้วอยู่เอ้ยกูเอ้ยช่วยแกเถอะโอ้ยให้กูช่วยแล้วเขายังไงกู พ่อกับว่าก็คือแล้วเรื่อง
ครับปู
ให้นั่นเอิญครับผู้ช่วยผู้ข้าเจ้ ช่วยจังได้พ่อกับรุ่นนี้
ปูไปโบกรถให้
เราไปย่านกันไหมเรื่อง
ปูที่ปูไปโบกรถให้
แต่พ่อนั่นตัว
ให้ถอยหลัง
ให้ถอยให้ถอยถอยมาถอยมาเพราะว่ารถอันอีเหล่น่ะ
ค่ะ
คันอีเหล่เรา
ครับปู
ไปคลองมึงได้ยืมบ่เชื่อ
ครับปู
เมื่อคู่อนุรักษ์ไว้คือเก่า นี่แหละคือความเป็นจริงความทุกข์ความยากของแม่คู่เพื่อสิฟ้าพันอุปสรรคมาได้ชุ่มห้องชุ่มไห้บ่คือแม่คู่จะคน
ค่ะปู่
เห็นไหม เห็นความทุกข์ไปบ่
เห็นแล้วครับ
เมื่อใจอิงนั่งหนักหน่อยว่าทุกข์ยังบ่คือแม่คู่เลย มึงเคยผีหลอกจังเสียบ่ถอยรถ
บ่จ้ะ
นั่น นั่นละรถอีเหล่ขั้นนั่นละ ผู้คำทุกคำหน้า
ค่ะ
เออผู้ให้วิทย์กรรมวิทย์เว้นอยู่กับขั้นนั่นละ เมื่อคู่ว่าจำว่าลืมเมื่อคือได้รถขั้นใหม่มากกะจำ รถขั้นเก่าก็เสียไว้คือเก่าว่าท่านเยี่ยม
ครับปู
ขั้นไม่ห่างก็ถือข้างบักพริก หรือข้างบักทั่วก็แล้วแต่ถือคือ
ปู
เอาไว้ให้ได้ให้ยืมได้เที่ยวไปชื่อนั้นชื่อนี้รู้ดอกว่าซั่น
ครับ
ปู่ยังขับดีอยู่เลยรถอีแล
แม่งเสียบอกเอ๊ะก็เคยขับยืมขับประจำเลย
ครับ
แต่ว่าแม่คู่มันบ่ได้ขับก็เอาไว้คือเก่า ได้เป็นอนุสรณ์เตือนใจ แม่คู่บ่เคยลืมตัว แต่มือจากบางคนที่พูดไปแต่ก็ไม่รู้ความจริงเนาะ ก็แล้วแต่เขา อยากให้คนเขามานับถือเราทุกคนเป็นไปไม่ได้เลย
ครับปู
เขาสิเฮ็ดดีปานใดก็ตาม สำหรับคนที่บ่หวังดีกับเฮามันก็ขี้ร้ายคือเก่าเนาะ
ครับ
เมื่อแต่พ่อเว้าเรื่องเขาก็ขี้เกียจไปหยังเด้อ
อืม
ขี้เกียจพ่อก็บ่ได้ ว่าอีหยังเด้อคันขี้เกียจพ่อขายงานมาปั่นกันลูก เรื่อง
ครับปู
พ่อว่าจังถือเด้อ
ครับ
คันเครียดให้แม่ครู่น่ะขายเฮียนขายที่น่ะมาปั่นกับแม่ครู่โลดเนาะ
<laughs>
หามันแล้วโลด วันนี้การว่างที่ได้เรื่องบ่ได้เอาเงินไปว่างไว้เป็นหมื่นเป็นแสนดอกเพราะว่าจังถือ จัดเลยเฉยจัดเลยเฉยโกนหลุมอันนั้น เฉยกับโกนหลุมลงแล้ว
ครับปู
กับว่างเป็นเขาขึ้นมาล่ะน้ำท่วมกับว่าวันแล้วเฉยก็ได้ คือพอช่างกูก็ขุดอย่างเดียวเรียกว่าฉันเฉยว่า เฉยพมือโตซอยไหมลูก
ครับปู
เอาคุดจีเหลือง มาโกนลงโกนก็กระดาษของมันเอาคุดจีเหลือง
<laughs>
มันจะโกนลงโกนลงคือสั่ง ก็เลยว่าง แปลงว่างแผนว่างโค้งทางไว้ นั่นแหละถึงไม่มีเงิน10 ล้านเนาะ
ครับปู
ก็สามารถสร้างได้ เริ่มตั้งแต่100แล้วเด้อเริ่มตั้งแต่20 บาทเป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่10 บาทเป็นต้นไปเริ่ม
ครับ
สร้างมหาเจดีย์ได้ กำลังเป็นรูปเป็นร่าง ถามว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะว่า งวดนี้บาทนี่เว้าเรื่องเขาการเขางานจักหน่อยเนาะลืมเนาะ
ครับปู
บางหันกับว่าได้เว้าทะเลทลายตัวลืมเว้าเรื่องความทุกข์ความยากความลำบากของแม่ครู่ ชัวเพิ่นจะมาเป็นร่าง แทนองค์ปู่เฮาได้ ชัวเพิ่นจะได้มามือว่าจะทักคิด ได้เจรจาพาคือผ่านเสียงร่างของแม่ครูคือองค์ปู่ใหญ่องค์ปู่ตาและองค์ปู่ชีพขาว ได้มาบรรจบพบเจอกัน ก็เลยเฮ็ดให้ลูกหลาน ได้เบิกทรัพย์สินเงินทองมาสั่งได้อยู่
ครับปู
สำหรับหมึกบ้านนี่ แม่ครูลงไปเอา ลงไปเอาทรัพย์สินเงินทองอยู่วังบาดาลคือเก่าได้เรื่อง
ครับปู
ผู้ละคนก็ว่าจะเพื่อและบาดาลอยู่ไสว่าซั่น ว่าเรื่องว่ามันการเพื่อเรื่อง
ครับปู
ทุ่มเขาเว้าเขาบ่เห็น
ครับ
ทุ่มพอนางเว้าอยู่พอเห็น มันทะลุนะมันทะลุทะลวงคุณนะ
ครับปู
รับขันมาเดี๋ยวบอกลืมไปลืมเว้าโดนนะ
ครับปู
อันนี้ไม่มีชื่อเนาะรวมถวายให้ติ๊บไว้คู่น้ำอันนี้พอออกมาได้ว่ามันคนเด้อเนี่ยเป็นพอออกเด้อ
ครับ
ร่วมบุญมา
ครับ
แล้วก็ให้ผู้ตาอวยพรวันเกิดนอชอปังอ่อนขันหลวงเกิดวันที่16 มีนาคม 2531อายุ36โอ้ยหมอ
โอ้ย
อายุ 36 ปี
ครับผม
ขอให้นอชอบังอ่อนขันหลวงให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้เกิดในมือดีตัวเนาะวันที่16เนาะ
ครับปู่
เอา หาเงินได้น้องให้ช่องแล้วไม่กิจการงานจะเลื่อนก้าวหน้าเด้อจำไว้อายุ36ปีเอาคือว่าดวงดีเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เอาไปเลยค่าเค้กเอาไปเลยค่าเค้กค่าเค้กเท่าไรเงิน
เท่าใดครับ
39 บาท เอา
39 บาท
ค่าเค้กเอาไป39นะจำด้วย อันนี้ก็วันเกิดไม่เรียกวันเกิดเรื่อง
ครับปู่
นอขอนวรัตน์บุรินทร์เจริญเกิดวันที่17พ.ศ. 2504ขออวยพรวันเกิดล่วงหน้าหน่อยพ่อเพราะว่าเมื่ออื่นนะวันที่17เนาะ
ครับ
อวยพรใช่วันที่16อายุผู้ขาผู้จักว่าเท่าไหร่พอ
หก
63 ปี
สาม ครับปู่
เอาเริ่ม
ครับ
วันหนึ่งหันคือนั่งบางอ่อนอายุ36 อันนี้คือ63เริ่ม
ครับ
เอา
คือกลับกันติปู่
เกิดกันกับกันกับมึงเนาะ
<laughs>
โอ้เป็นจังชี้หรือเป็นจังชี้หรือเอา ขอให้นางนวรัตน์บุรินทร์เจริญขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะก็ถึงมือแห้งเอาพ่ออวยพ่อให้ก่อน แต่ว่า หนูอยากมือของขวัญน้ำเขานี่พออายุ63แล้วว่าท่านแต่ว่า ช้าช้าอีพอว่าท่านวิม
ครับปู่
เอาก็คือพ่อจะให้ล่วงหน้าเนาะให้ใส่วันที่16เลยอีนางนวรัตน์บุรินทร์เจริญชื่อว่าเป็นสายบุญเนาะสายบุญที่ร่วมบุญมาตลอดถึงเวลาเบิกบุญได้พ่อคือให้เบิกบุญไป ให้เป็นทองคำเลยไป เอาวะ ให้เป็นทองคำน้ำหนักโอ้ยคือสิได้งามใช่ปะ น้ำหนักกิม
ครับปู่
อยู่ที่ 9.9
9.9
9.9นะอีนางนวรัตน์เข้าใจโอเค
ครับปู่
มันน้ำหนักอยู่9.9เด้อ เอาใครเป็นพิเศษจังน้อยเอาดูดิมือแห้งแล้วลูกเด้อเจริญเจริญบ่หายบ่ได้เรื่อง
ครับปู่
บ่หายบ่ได้ อันนี้นางออนิชาคำนกคุ้ม ปู่ตาจ๋า ลูกกราบคารวะลูกขอให้ปู่ช่วยจ้า ขอค่าเทอมอีกแล้วลูกชาย บอกร้านชาย ขอค่าเทอมเลยอีพอค่ะ อีนางอ่อนนี่ค่าคำนกขุมขอค่าเทอมก็ประมาณ90เลยนะพ่อกระบอกแล้วนี่แหละ90นะแล้วลูกเด้อ เอาหางมือโขกมือหยาบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็ดูด้วย เรื่องมันก็ไงพวกกระเว้าอันเก่านั่นแหละคือเว้าดวงทุกนั่นน่ะ
ครับปู่ ครับ
มาไปใช้ดอกอย่าหลงระเรื่องไปช่วยคือไว้หอผู้ใดก็ได้
บ่ได้หลงปู่
มึงจะมาคู่นะพระมูเฮ็ด เอาไปเพื่อคือ เจ้ากับพ่อทัวหรอวะ ก็คือมือผู้ใหญ่ผู้พ่อเนาะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางเข็มทองสักแท้ นั่งเช้าเช้าหน่อยนั่งหน่อยสมหวังอัมพรณภาพรนอสอนลินชวีวันอุดม พืชสมรบ่พืชสมัยได้ จินตนาไข่วัดอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ บ่ได้อ่านคือกับจะเครียดจะขมแล้วลูกเด้อได้คือเก่านั่นน่ะเอา มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยไม่ว่าเงิน
ครับปู่
แสดงว่าช่วงนี้บ่เขียนคือกูดื้อกูดื้อ แสดงว่าอีนั่งแต่งโง่มันลืม ครับบอกลืม อันนั้นเครียดกับบ่อ่านแสดงว่าช่วงนี้เขียนคือบ่ครบกูลืมเขาบอก
ครับปู่
เขากระท่วงจะลืม
ครับ
สร้างตัวปู่
ยืมเอาขึ้นให้แม่หรือยังลูก ขึ้นแล้วครับแต่ว่าผู้บ่อ่าน
<laughs>
ผมเขียนคาบ้านว่าท่านยังคือ พ่อก็คือเก่านั่นน่ะเด้อลูกเด้อ ร่วมบุญมาก นอขอบรรณรัตน์ภูแม่น้ำขอเรื่องงานกับเงินปูไหวจ้า บัดนี้สำเร็จแล้วยืม
ครับปู่
ถวายมา5,000 บาทป่าชิโชนอขอวรรณรัตน์ภูแม่น้ำผู้มากกับอีนั่งหนังของ
อั่น แม่สมถวิลเจ้าค่ะปู่
กับอีนั่งชมถวิลลูกอีนั่งชมถวิล
เจ้าค่ะปู่
มาขอการของานขอเงินว่าค่ะ ได้สำเร็จไว้กันยืม
ครับปู่
ก็เรียกว่าแก้บุญ ถวายก็ถือเอาไปให้บุญคือเก่านั่นน่ะแล้วลูกเด้อ
ครับบารมีปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอาให้อีนางวรรณรัตน์ผู้เมื่อน้ำให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะนี่แหละเมื่อคู่ให้จืบนั่งร่ำไปหาพันมันบ่ยืมว่า
ครับปู่
ก็ได้ขึ้นมาก็คือน่ะ ว่าถือหายไปใคร
สาธุสาธุปู่
คนทำบุญมันบ่หายไปใครดอกเรื่อง
ครับ
มันก็อยู่คือเก่านั่นน่ะ
ครับ
พ่อกับหมูเมื่อนอยู่นี่น่ะเขาทำบุญเขาก็ได้บุญแม่นบ่ค่ะ
ครับปู่
คือมาคู่เฮ็ดบุญมาคู่ก็ได้บุญได้อะไรเรื่อง
ครับ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินพร้อมมาเรื่อง
ครับ
แม่งบอกคนยังมาดวงจะดีขนาดนี้ แต่ว่าย่ำทุกย่ำงานจะไปบุญหนา ย่ำห้อนกับห้อน
นั่งปิงมันอยู่ข้างวัดนะปู่
ปื้มมันกับปื้มปื้มข้าวโพดกับปื้ม สารพัดพืชนะมาพูดแต่ว่ากับบ่ตายเลยความทุกข์บ่ได้ให้คนตาย
ครับปู่
ความทุกข์น่ะสอนให้คนหูจัก ความอดทน ความเข้มแข็ง
ครับ
ความบึกบึน น้องเยี่ยม
ครับปู่
สอนให้มันใจ เขาเฮ็ดกันสิ มันคู่เปิดให้แม่ปูเบิ่ง เขาตบกันสิ
ครับปู่
เขาคือถึงค่ะ
<laughs>
ตีนะโอ้ทวนทวนทวนมันบ่เก็บบ่นมมันพอ พอหาบอกควรคนไหนว่าบ่แม่นพอเบิ่งเนาะพ่อก็ถึงก็พาเบิ่งเนาะ นางรัตนาเชง ร่วมสร้างมหาเจดีย์19ยอด ร่วมจ้างหมอรำวันที่28ให้น้องหญิง200นางน้อย200ไปคือเขา นั่งน้องหญิงได้200นะ ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะแต่เบิ่งแค่แน่นอนละ เพราะว่าจ้างไว้แล้ว เนาะถือว่าถือก็ได้ใจเขาได้ยืมมาคู่
ครับปู่
ได้เว่าเขาแล้วเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิรอให้ถือเรื่องจังสิจ้าง
ครับ
นี่นะพ่อมักตรงนี้ล่ะ พ่อชอบตรงไหนตรงไหนตรงไหนพ่อชอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงที่ไม่ถูกก็จะทำ ถูกไม่ถูกกูก็ทำนี่มักใจแล้วมัก คุณ เรื่องแบบเขาอีกเรื่อง ประกาศตกแค่
ครับปู่
จะประกาศเรื่องยังไงหน่อยมัด อันนี้นางกุณวราวงศ์จะปาคารวะองค์ปู่ตา970เจ้าค่ะ ถูกต้องรู้ไหมถูกต้อง เพื่อกันนั้นว่าการยืนยันข้ามเก่าเรื่องนางกุณวรา จองตัวไว้เลยนะ ขึ้นเครื่องด่วนขึ้นเครื่องด่วนคุณ ให้นางกุณวราวงศ์จะปามือโชคมือรับมือโชคมือมันมาเต้นหน้าห้างอีกเหมือนเดิมนะลูกนะ บ่มาบ่ได้พอมาจับมาเลย มาจับอีนางกุณวราไว้90 บาทมาเลย
สาธุสาธุปู่
เด้อ มา ให้ได้ บ่มาก็ลองดู น้ำเอิญคือเก่าเลย
ครับปู่
บ่เข้าใจรู้ อันนี้นางสาวชาลิสาอุ่นแสงคารวะองค์ปู่500ค่ะ อยากถามว่าลอตเตอรี่หนูยังเหลือนะพ่อนะว่าช่าง
ครับ
เดิม
ครับ
มันไม่ผู้เหลืออยู่บอกเขาก็ถามเลยยังกูว่าได้เหลือตรงไหนคือพอผู้เหลือบ่ อ้าว
สาริสาบ่ปู่
อีนางชาลิสานี่ชาลิสาอุ่นแสง ว่าลอตเตอรี่ยังเหลือเพราะว่ามันบ่ย่างนะอีนางชาลิสา
บ่ยังมันบ่ปู่
คันมันย่างเก่ามาชงทำแม่ก็ยังว่า90 90อยู่น่ะ
ครับ
มันเหมือนแล้ว แต่ว่าชาลิสาขี้โม่ นั่งดูพอนั่งดูข้างพอคือเอาอะค่ะจัดไปจัดเต็มจัดด่วนเอามาถุงเลย90น่ะ100ใบเอามาโลด ทั้งมือ
90 100ใบ
90 100ใบเอามาโลด บ่คือเด้อล่ะ เอามาเกินก็ได้เด้อเลยแต่ว่าให้มันเป็น 90
ปูคือบอกลอยดูเด้เนาะมื้อนี้
โอ้ยลืม ก็เว้าดูนะอย่าลืม
ครับ
มันมีความหมาย นางมนทาคำแสงดี ถวายองค์ปู่300 บาทนางจิราพรเบาชาจะน้อยคนฟังโปบ่ออกมือ
ครับปู
คนไทยนะลืมเขากินข้าวเจ้า
กินข้าวเช้า
เขาฟังปู่ตาไม่ออกปู่พูดเยื้อนๆได้ไหม
เย็นอยู่
พูดช้าๆนะคำว่าเยื้อนนะลูกนะ
เหยิน
อ้าวคนไทยทั้งหลายถ้าไม่รู้คำว่าเยื้อนนะลูกพ่อจะแปลให้นะ คำว่าพูดช้าๆ ก็เรียกว่าพูดเยินๆเด้ เยินก็คือว่าช้าๆเด้ออย่าว่าเร็วไรมันจับใจความบ่ทัน มองดูดิ
ครับปู
พ่อก็เลยจัดให้ตามคำขอและตามคำขู่ลูกหลานเนาะข้าก็นักร้องคนเดียวพอ
ครับปู
ลูกหลานขอยังไงใจหมดมาเยี่ยม
ปูใจดีครับ
แม่ใจดีว่าเคยใจร้ายกับผู้ใดหรอกลูก
ครับ
ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือมันสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองรับมาเจริญเจริญนะเห็นบ่ขอปุ๊บได้ปั๊บมาแล้วพวงมาได้เยอะ
ว่าจะปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
นางพนิพร นามมันนางขวัญจิตเพชรคงถวายพวงมาลัยเก้าพวงนางร่ำก็เริ่ม
ครับปู
ให้นาง พนิพรกับนางขวัญจิตลงมือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะนางร่ำพอหันมาคู่ใจจมูกเชานี่คนละเก่าชิมนะ
ครับปู
มาคู่กับลูกใจเรื่อง
ครับ
พ่อพ่อท่านบอกจะว่าเก่าชิม แสดงหลายอย่างเรื่อง ไปบอกก่อนพ่อลูก
ครับแม่ครูยานลูกศิษย์ลูกหาบ่ได้แม่ปู
บ่ได้แค่ผู้น่ะโดนใจ
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้เขียวย่องของใคร
ของผมครับ
ของเขบักเอเคแล้วรวย
ครับ
คำว่าเคบักเอขอกราบคารวะสาธุข้างบุญกับมือโชคมือราบมือโชคมือมันเมื่อเบิกได้เบิกได้ เคบักเอเบิกได้งวดนี้พ่อให้เลย
ครับ
ให้ค่านำหมกน้ำมันเรียนหน้าเรียนหลังเนาะ
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะลูกนะ
ครับ
ให้เคบักเอไปสัก90 บาทโอเคไหมลูก
โอเคครับ
โอเคตัดออกเก้าสิบตรงตรง
ครับสาธุครับ
อืม
นั่น
อืมโอเคตัดออกอีกแล้ว
ตัดออกมาเริ่ม
อืม
เริ่มก็สงสัยเขา
อืม
ตัดออกมาเริ่ม
เอาวะ
ตัดออกกันนะมั้ง แตงโมคารวะ ปู่ทุกพระองค์เจ้าค่ะปู่ตาขอพรให้แตงโมพร้อม FC ให้โชควันนี้ด้วยจ้า ให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา คือเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ดีเนาะผู้ร่ำผู้รวยผู้ไม่เคยถูกหวยก็ให้ถูกเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ขอให้โชคให้ราบให้โชคให้มาจงบังเกิดในวันนี้วันที่16มีนาคม2567ขออวยพรให้ FC ใช้บุญทุกๆท่านพร้อมกับขอผ่านคือผ่านเขียนอีนางแตงโมอีนางแตงโมเขาขอมากกับเขียนไว้เรื่อยไป9 คลิป ไป เอาถูกว่าถูกแล้วจะไปมันยามาเด็ดขาด คือบ่ได้มันเจ็บ เรียกเจอ
การยากครับ
บอกแล้วบอกเลย นางก้านยาวขอกราบคารวะว้า
เฮ้ย
วบอกเก้าคลิปยังไงว่าแล้วมันหกนะเอื้อม
มันหกมันบ่ปู
อันยะบ่เอื้อม
ครับ
อันเนี้ยปู
ขนาดพยายามว่าเอื้อมพยายามว่าจะหกเลยมันก็ยังหกเอื้อม ถึงบ่บ่ การเกิดบ่บ่
เกิดครับ
หมดเลย
โอ้ยบ่เหลือจักใบเด้อ บอกเก้าคลิปลูกดีๆก็จะมาหกกว่ากัน กับผู้ใหญ่ว่าถูกมาเอื้อมเนาะ
ครับ
พ่อกับว่าได้ชูนเอื้อม
ครับ
มันเป็นเอื้อมไหมเอื้อม
ครับปู
พ่อบ่ได้เกิดจากหน้าเด้อหรือมันปูชื่อผักขาว บอกเก้าคลิปแหม เจ้าคือบ่บอกหกคลิปแล้วอ่ะ บอก มาจะข้ามหกคลิปบอก ว่าค่ะ
ปูใหญ่กระซิบหลวงพ่อปู
คุ้นมากเกือบตาย90คุ้นมากเกือบตาย90
สาธุ
ฮ่าถึงว่าได้60โอ้ย มาคู่ว่ากูเลือใจกูคืออันงะ 60มาคู่พอท่านเอาเลย
60มันปูให้เอาติปู
กูชื่อผาขาวว่าจะมามึงชัวร์เนาะแต่โต๊ะลงเลย หวนขาชวนเลยเนี่ย
ครับ